เคลื่อนร่างอดีตผู้กำกับโจ้จากนิติเวชกระทรวงยุติธรรมชันสูตรเพิ่มเติมที่ โรงพยาบาลจุฬา ญาติส่งร่างอดีตผู้กำกับโจ้ชันสูตรโรงพยาบาลจุฬาเพิ่มเติม หลังสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เผยผลชันสูตรศพชี้ชัดขาดอากาศหายใจเนื่องจากใช้ผ้าผูกรัดคอด้วยตนเองรอตรวจสอบสารพิษในยาเพิ่มรอผล สองถึงสี่ สัปดาห์ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ต่อบ้านใหม่ อำเภอเมืองปทุมธานีผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วรวีไวยวุฒิ รองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ พร้อมด้วยนายวีรศักดิ์นาคิน ทนายความของอดีตผู้กำกับโจ้และนายรัฐวิทย์จิสุจริตวงศ์ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายกรมการปกครองได้ร่วมกันออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนหลังจากที่ได้ร่วมกันเข้าไปร่วมสังเกตการในห้องปฏิบัติการผ่าพิสูจน์ร่างอดีตผู้กำกับโจ้ ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วรวีไวยวุฒิ รองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กล่าวว่า เราได้ทำการชันสูตรพลิกศพโดยมีผู้สังเกตการโดยยอมีตัวแทนของอดีตผู้กำกับโจ้ตัวแทนของการชันสูตรประสี่ฝ่ายโดยมีตัวแทนของฝ่ายปกครองท่านอัยการและในส่วนของอนุกรรมการกลั่นกรองกรณีการทำงานตามพรบสูญหายและทรมานซึ่งเป็นคำสั่งของรัฐมนตรีก็ได้รับการขออนุญาตจากญาติแล้ว จากการที่ได้ตรวจศพเบื้องต้นเราก็ตรวจของการเสียชีวิตในเบื้องต้นเราให้น้ำหนักไปทางในเรื่องของการทำร้ายตัวเองเสียชีวิตมากกว่าในเรื่องของการถูกทำร้ายอื่นๆเราไม่พบบาดแผลที่ถูกทำร้ายชัดเจนโดยบาดแผลก็จะมีฟกช้ำตามร่างกายบริเวณสะโพกซึ่งเป็นรอยฟกช้ำเก่าอันนี้ทางห้องปฏิบัติการจะทำการตรวจเพิ่มเติมว่าระยะเวลาการฟกช้ำนั้นนานแค่ไหนบาดเจ็บเกิดขึ้นเมื่อไหร่ โดยทางญาติเข้าไปดูที่เกิดเหตุพบว่ามีเลือดที่จุดพบศพนั้นเกิดจากสาเหตุอะไร โดยเลือดที่ออกพอดีผมไม่ได้ดูที่เกิดเหตุแต่ผมได้สอบถามทางคณะที่ไปชันสูตรที่เกิดเหตุเป็นไปได้ทั้งสองกรณีโดยกรณีแรกเราสงสัยว่าเป็นเลือดที่ออกมาจากการเสียชีวิตซึ่งหลังจากที่เสียชีวิตแล้วก็จะมีของเหลวไหลออกจากร่างกายซึ่งก็จะออกมาจากทางปากและบริเวณอื่นๆอันที่สองก็มาจากบาดแผลแต่บาดแผลเราพบแผลถลอกที่บริเวณท้องแขนเท่านั้นนอก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นเลือดที่ออกมาจากของเหลวทางร่างกายมากกว่าหลังเสียชีวิตแล้วได้ทราบว่าพิสูจน์หลักฐานได้เก็บเอาไปตรวจสอบแล้ว และจะบอกได้ว่าเลือดที่ออกมามาจากไหนโดยแผลถลอกนั้น ถ้าจะเกิดจากการที่นำร่างลงมาอาจจะไปขูดกับอะไรสักอย่างก็เป็นสิ่งที่เจอตั้งแต่ตอนชันสูตรเบื้องต้นโดยเป็นแผลที่เกิดใหม่ สาเหตุของการเสียชีวิตในเบื้องต้นน่าจะเป็นเรื่องของการขาดอากาศเนื่องจากการผูกคอเสียชีวิตโดยเท่าที่ดูเรา ให้น้ำหนักไปทางกระทำด้วยตนเองมากกว่าเพราะลักษณะของแรงที่เกิดขึ้นเราไม่พบรอยที่ช้ำที่บริเวณของเนื้อเยื่อใต้ลำคอใต้รอยรัดเราไม่พบรอยช้ำจากกระดูกกล่องเสียงเราพบว่าแรงที่มากระทำไม่เยอะมากพอแรงกระทำไม่เยอะมากจึงเข้าได้กับการผูกคอเสียชีวิตไม่ใช่การรัดคอ นายวีรศักดิ์นาคินทนายความของอดีตผู้กำกับโจ้กล่าวว่าก็ต้องดูข้อเท็จจริงในส่วนของท่านทวีที่ดูแลอยู่เราก็ต้องรวบรวมข้อมูลก่อน ในส่วนประเด็นที่เคยไปแจ้งความที่สวนประชาชื่นแล้วเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ไม่ให้ความร่วมมือทางเราจะดำเนินการยังไงต่อและจะมีการแจ้งหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดด้วยหรือไม่อันนี้อยู่ระหว่างรวบรวมข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไรมากแล้วจะได้ดำเนินการต่อพร้อมทั้งญาติได้เดินทางไปลงบันทึกไว้ที่สน.ประชาชื่นว่าญาติติดใจในการเสียชีวิต ในส่วนที่ร้องขอให้นำศพไปผ่าที่โรงพยาบาลจุฬาอีกครั้งนั้นเป็นการขอให้ผ่าเปรียบเทียบกันเฉยๆทางญาติอยากให้มีทั้งสองส่วนในการพิสูจน์เพราะอยากได้ข้อมูลมาเปรียบเทียบกันหากข้อมูลไม่ตรงกันนั้นเราก็ต้องดูข้อมูลจากสถาบันนิติเวชทั้งสองแห่งก่อน ในส่วนผู้กำกับโจ้นั้นถูกลงโทษหรือขอแยกไปขังเดี่ยวเองขอยืนยันเลยว่าเขาแจ้งตลอดว่าเขาอยากออกจากขังเดี่ยวนะครับเขาไม่ได้มีการขอที่จะขังเดี่ยวเขาแจ้งญาติตลอดแล้ว ก็ทางทนายซึ่งเป็นการเหมือนถูกลงโทษแล้วไปขังเดี่ยวโดยประมาณสองเดือนแล้วหลังจากที่ถูกทำร้ายโดยถูกแยกไปขังเดี่ยวส่วนสาเหตุเราไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรโดยต้องถามทางญาติเพราะเราได้รับแจ้งว่าถูกไปขังเดี่ยวเท่านั้น ด้านนายรัฐวิทย์จิตสุจริตวงศ์ผอ.สเสือสเสือออ่างเปิดเผยว่าจากการเข้าไปร่วมชันสูตรเราพบผ้าขนหนูผืนเล็กโดยหนึ่งชิ้นขาดออกจากการที่เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ใช้มีดตัดช่วยเหลืออีกชิ้นอยู่ที่ศพในห้องที่พบเห็นก็มีของใช้ส่วนตัวเล็กน้อยเช่นกล่องยาของผู้ตายไม่มีสิ่งของอื่นโดยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้เก็บไปเพื่อทำการตรวจสอบ ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาทางเจ้าหน้าที่ได้นำศพอดีตผู้กำกับโจ้ออกมาขึ้นรถกู้ภัยเพื่อเดินทางไปที่โรงพยาบาลจุฬาเพื่อทำการผ่าพิสูจน์อีกครั้งโดยมีแม่น้องสาวและภรรยาเดินทางไปกับรถด้วย